ช่วงค่ำนี่คือหมานที่ต้นละ2 ขีดแต่เนาะบัด
ไม่อะของเฮา
เฮ้ปลาเอียงอันนี้ ปรากฏบ่ มันปักอยู่บ่ ฮะ สมพอเราจับอันนั้นบ่จับ <laughs> หยานมัน
รุดบ่ ตัวนู้นมันยาก
มันย่านกระดึงขึ้นบ่
เอาบ่ได้เฮ้ยมันนั่นน่ะ
แต่มันตึงนะเปลี่ยนเรื่องใหม่มันก็แก่เบิด
ก็ต้องเอาขึ้นมานี้ ขึ้นมานี้อยู่ เอาผูกมันเลยต้องเงี้ยวปล่อยมัน
เอา
ของแก่ไป
อ๋อ ปางสางเลยตัวนี้
ใหญ่ต้องเอาใหญ่เนาะเฮ้ย
มีอย่างเงี้ยอยู่เพื่อน
แต่ว่า ลงทุนแก่ซุ่มนี่มันก็เลี้ยงมันก็ใส่ได้